สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ให้ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ เดินทางมาหาปู่ 578 นะครับ วันนี้วันพุธที่ 24 มกราคม 2567 นะครับ พามารับชมครับ ลาวพัฒนานะครับผม วันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ เบิ้ล 99 นะครับ มาตัวร่องตัวกันเบิ้ลปู่นะครับ มา 99 นะครับผม เอาสำหรับวันพุธนี้นะครับ มื้อนี้แหละครับผม ลาวพัฒนานะครับ วันที่ 24 มกราคม 2567 นะครับ มาฮอดมาถึงแล้วนะครับ เข้าไปรับชม เข้าไปฟังนำกันนะครับผม บรรยากาศร่มพี่น้องนะครับ อากาศกลับมาเย็นตั้งแต่เมื่อวานนะพี่น้อง ก็บ่ถือว่าหนาวหลายเด้พี่น้อง อากาศก็เย็นๆ กำลังดีนะครับผม <coughs> ดูแลสุขภาพเด้อท่านผู้ชมเด้อ อากาศเปลี่ยนแปลงนะพี่น้องเนาะ ครับ กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
โอ้ ก็ยังถือว่ากันเบิ้ลเนาะปู่เนาะ 99 นะครับท่านผู้ชม มาเก่าๆ อยู่
เลขประจำวันจันทร์เนี่ยซ่อมมึง
ครับ
ออกใส่ตะกัน
ครับ
309
แม่นปู่
มาออก 30
30
กับ 099
3099
ออกใส่ตะกัน จำไว้ดีๆ เด้อ เลขวันจันทร์นั่น
ครับ
มันอยากออกใส่กัน
มักมานำกัน
เออ วันอื่นบ่ค่อยออกใส่กัน
ครับผม
มันออกดูแท้เด้
ครับ
39 ก็ออก 30 ก็ออก 90 ก็ออก เลขวันจันทร์น่ะ
เอาครับ วันพุธนี้ปู่ วันนี้นะครับ ลาวพัฒนาวันนี้ วันพุธที่ 24 มกราคม 2567
กำลังวันพุธ 17 บ่ต้องไปซื้อ
17 บ่มานำกัน
ที่ให้ FC ไปนั่น มันมี 17 นะ
ครับ
บอก FC ถ้า FC เบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้นะ ตัดออกเลย
ถ้าเบิ่งคลิปบ่าวเฒ่ากับแม่หมูให้ตัด 17 ออก
17 ออก
บ่มานำกัน
บ่
กำลังวัน 17
กำลังวันพุธมี 17
เอาให้เบิ่งชุดนี้นะปู่ ให้เบิ่งชุดที่ปู่จะเขียนให้นี่
มันสิบ่ไปนำกัน
นี่ท่านผู้ชม ปู่เขียนให้ เอาเลยงวดนี้ วันนี้ <laughs> ลาวพัฒนา วิ่งบนล่างครับผม 0 กับ 1
0 กับ 1
ครับปู
เลขมาว่าเนี่ยเคยบอกให้ว่างแสนบวกสอง
ครับ
หลักแสนมันสามเนาะ 3 บวก 2ก็ได้ 5 6 7
ครับ 363
0 5
099
0 6
ครับ
0 7 1 5 1 6 1 7บ่เอา
ครับ
เอาไปใส่ มันเลขมันมา 5 6 7
เอา 4 6 ปปู
4 6 5 6 7เด้ติดหกเด้
ติดหก
อ่า
ถ้าเครื่องเอาสี่ใส่ปู
มัน 12 7
เป็น 84อ๋อครับผม
ก็เลยเอาสี่ไปใส่หกให้
ครับ ครับ
เบิ้ลบาทนี่
17นี่ตัดออกมันมาปู
ออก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 
1 กับ 7ประมาณน้ำกันกำลังวัน 17
12 7เป็น 84วันพุธ 88 44นี่
ครับ
เบิ้ลกันเบิ้ลเลขประจำวันพุธ
842
242 842
842ครับปู
นี่เท่านี้ล่ะ
ครับ
12 7เป็น 84ตัวเด่นมันเด่น
ตัวเด่นมาปู เอาซุ้มนี่บ่เด่นมาปูติดศูนย์ติดหนึ่งเนี่ย
กับล่างวันวัน 17
ครับ
เนี่ยนี่เท่านี้
15 15บ่เด่นนะปู
15บ่เด่น
15บ่เด่นครับ
เด่นใส่กำลังวันเลย
เด่นใส่กำลังวัน ครับปู
กำลังวัน 17
ครับ ตัวจับคู่ไอ้ตัวเน้นนี่ชุดนี่บ่มาเนาะปูเนาะ
เออมันบ่
มาตัวกันเบิ้ลท่านผู้ชมนะครับ ของวันจันทร์ นะครับของวันพุธนะครับแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับลาวพัฒนาวิ่งรูดบนล่าง0กับ1นะครับหลัก0คือ05 06 07หลัก1 15 16ที่ปูส่งไปให้นะครับเนาะมี17
17ส่งไปให้บ่ต้องเอา FC เบิ่งอยู่นี่ตัดออกเลย
ให้ตัดออก ตัดออกได้อพี่น้องเด้อปูบอกแล้วให้เอาเป็น 46ใส่แท่น
เอา 46 แทน
นะครับกันเบิ้ลคือ88 44 22กำลังวัน842นะพี่น้องแล้วก็เลขกำลังวัน17ปะปู
นะ
17นี่เลขหยัง
กำลังวันมัน
อันนี้เป็นเลขประจำวันบ่842
248ประจำวันน่ะ
ประจำวันเล
ไปแน่นอน
ขกำลังวัน17ไม่มาด้วยกันนะพี่น้องนะผู้ใดมักเบิ้ลกะนะครับ88 44 22เลขประจำวันคือ842เลขกำลังวันคือ17นะครับ17 1กับ7ไม่มาด้วยกันปูตัดออกนะครับ12 7เป็น84ก็ได้จับ4มาใส่6
เลขมา567
5 6 7เอาหลักแสนบวก2หลักแสนบวก2หลักแสน 3หลักแสน3ได้5
มา 567
5 6 7กระจับไม่มาประกบ0กับ1เอาท่านผู้ชมลาวพัฒนานะครับมั่นใจบ่ปูมันเนี่ยปูมั่นใจบ่มันเนี่ย
มั่นใจมั่นใจเรียกว่านี่มั่นใจ
<laughs> มั่นใจนะครับ
มักสี่บ่ได้จะหลายมักสี่บ่ได้
เอามักซี่ดิปู
มักสี่
แต่ว่าพัน
12 7เป็น8 14มักเลข4 4ต้องมา
ครับเอาแต่ว่าบ่ให้วิ่งรูด
ว่า0กับ1เนี่ยเกิดวันไปอยู่เลขล่างได้บัดติด0กับ1
ครับผมอืมอืม
0746 0644 0588ก็นี่ก็ได้เด้
เอออืม
บ่เขาบนเขาล่างจักเทียเขาบ่เขาบนกับเขาล่าง
ครับ
บ่เคยเขาบนล่าง
อืมนะครับเอาลาวพัฒนาได้พี่น้องเด้อนะครับแคปหน้าจอครับผม
จอว่าจะเบิ่นนั่นล่ะ
<laughs> มาเบิ้ลถ้าเบิ้ลคือ88 44 22ได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับเลขประจำวันนะครับเลขประจำวันคือ842ถ้าเลขกำลังวันคือ17นะครับปูว่า17นี่ให้ตัดออกไปนะครับเพราะว่า1กับ7ไม่มาด้วยกันที่จริงก็จะได้1หา16 17ท่านผู้ชมไม่มาด้วยกันหลัก0 05 06 07ให้เด่น7ครับ
กำลังวันเด้อ
กำลังวัน
7
กำลังวัน 7นะพี่น้องเนาะ
ตัวนี้มันตัวเด่นมันจะไปซื้อ17ก็บ่ได้
ครับ
เพราะว่าศูนย์นี่ก็ระวังคันไปติดกันคือตัวนี้ 07 ระวังดีๆติดกำลังวัน
ติด 07 แต่ว่า1กับ 7 1กับ 7มาบ่ได้
เนี่ย
มาบ่ได้เลยพี่น้องเด้อนะครับเพราะว่าปูที่ทรง
ว่างก็ตัดให้ได้15มันบ่ออก
บ่มานำกันนะครับFC เบิ่งคลิปนี้นะครับ17ปูว่าตัดออกเด้อพี่น้องเด้อนะครับกำลังวันไม่มาด้วยกันนะพี่น้องเนาะอันนี้ของวันจันทร์
12 5เป็น60นั่นเอง
ครับ
กำลังวัน
ครับผม
มันมา30เห็นว่านั่น
ครับ
ไปตัวหนึ่ง
อันนี้ของเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ99 <laughs> มาเนาะปูนะปันมาเขาเบิ้ล
มาเบิดเลยสามตัวเนี่ย
3099พี่น้อง 099 นี่พี่น้องอันนี้ปู248บ่นี่
248เลขแต่วันพุธบ่เคยออกนำกันสามตัวเลขประจำบ่เคยออกนำกัน
ครับ นี่ผันมานำกัน
ออกตั้งแต่วันจันทร์ซ่อมเมืองหลายงวดแล้ว
วันจันทร์มานำกัน
เออวันจันทร์มานำกัน
เอานะครับ
มันเฮาสิประกบใส่ราคามันบ่ออก มันร้อนหลังอะล่ะ
แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับลาวพัฒนาวันนี้นะครับวันพุธที่ 24 มกราคม 2567 ปู่ 578 นะครับงวดที่แล้วปูก็ว่ามาตัวกันพี่น้องนะครับแต่ว่าตัวที่เด่นแห่นะจับคูบอเข่ามาตัวกันเบิ้ลเก่าๆนะพี่น้องเนาะเอาวันนี้2 ทุ่มครึ่งให้ได้โชคได้พี่น้องเด้อนะครับแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับกราบขอบคุณขอบคุณปูธรรมชมนะครับผม